อะไรอ่ะ
ให้โผล่มาจากน้ำก่อน
ไม่คุณตุ๊กต้องให้แม่นอนหงายหรือเปล่าผายมือออก
อันเนี้ยป่ะ
เจเน็ตนั่งอยู่
ถึงจะถูกก็ถูกต้องตามกรรมวิธี
หันหน้าเข้ากล้องดิ
เดี๋ยวแกไอ้อันนี้ยังไม่ต้องหั่นเดี๋ยวค่อยหั่น
หันทางนี้ สงกรานต์ขอให้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงนะ
แล้วแม่พวงมาลัยมาวะ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าเป็นอะไรนะเป็นร่มโพล่มไทรของหนูยันนานนะ
จ้ะ
สาธุสาธุสาธุ
จะยังไงก็ช่าง
เดียวกันค่ะให้ถูก
จะยังไงก็ช่าง
เยอะๆนะคะ
ปาก
มาให้มือเดียว
บ๊ายบาย
อายุยืนยืนค่ะกูแกล้งตายกูไม่ได้เอาจริงนะ กูกลัวตาย กูล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น กูไม่ได้เอาจริง ช่วยด้วย ช่วยแล้ว
3-1ยังสู้ไม่ได้เลย
มา ใครที่ร้องเพลงแน่จริงมานี่สิคะ มาเลยมาเลยหยุดร้องเพลงมาเล่นน้ำนี่มา แน่จริงมาถึงไป ถ้าอย่างนั้น ดูไม่ไป
ขันอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไม่เอาเช็ด
ทำไม ดึงแล้วก็ฉีดดึงแล้วก็ฉีดอะ